เราจะมาสอนวิธีการทำคาราเมลแมคคิอาโต้นะคะ ของร้านนมสดหนองโพกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ อันนี้นะคะ เราจะชงกาแฟออกมานะคะ จากเครื่องชงนี้นะคะ ให้น้ำนะคะอยู่ที่ 75 ml ค่ะ 2 นะคะ อันนี้จะเป็นคาราเมลนะคะ อยู่ที่ 20 ml นะคะ แล้วก็คาราเมลของที่ร้านเราจะใช้เป็นโตรานี่นะคะ ซึ่งเป็นไซรัปที่ดี กลิ่นก็จะหอมหวานค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นนมสดหนองโพนะคะ นมโคแท้ 100% นะคะ ปริมาตรอยู่ที่ 120 ml นะคะ ซึ่งเราปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็เทนมนะคะ ใส่แก้วให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้พอดีแก้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่กาแฟลงไปนะคะ นี่ค่ะ สีจะสวยงามมากค่ะ ก็อันนี้จะเป็นไซรัปคาราเมลนะคะ เราก็จะโรยตรงขอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้เลยค่ะ ฟองนมเราจะนุ่มแบบนี้เลยนะคะ เราจะตีฟองนมข้างบนนะคะราดฟองนมไว้ข้างบนนี้ค่ะ ฟองนมเราจะนุ่มฟูมากๆเลยนะคะ นี่เลย แล้วเราก็จะใช้อันนี้ค่ะ เป็นท็อปปิ้งคาราเมลนะคะ เพื่อทำลวดลายนะคะ นี่จ้ะสวยงามนะคะ แค่นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วค่ะ ปิดฝานะคะ พร้อมดื่มค่ะ